เหมือนที่ present ที่หน้าบริษัทเลยครับ สีนี่เด่นสุด
สีเด่นสุดเป็นสีทองนะคะ รับทรัพย์นะคะ
ขอให้บริษัทคุณฤทธิ์เฮงๆรวยๆร่ำรวยเหมือนกันนะครับ โอเคขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ รีโนเวทประตูบ้านลายนี้เป็นลายพิเศษที่วันสยามเท่านั้น วันสยามตะแกรงอันดับหนึ่งผู้ผลิตตะแกรงฉีกแผ่นเจาะรูแผ่นลายกันลื่น และทีมงานสถาปนิกวิศวกร ที่นี่เป็นโครงการนะคะในย่านของเขตลาซานเป็นหมู่บ้าน คุณจะเห็นประตูรั้วที่ทำด้วยงานตะแกรงเสริมความสิริมงคลอีกแล้วที่โดดเด่นเห็นสีทองอลังการมาแต่ไกล เพราะเป็นสีที่นำโชคให้กับทุกราศีทุกวันเดือนปีเกิด สามารถใช้ง่ายใช้ได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ใน detail ของการขึ้นแบบงานทั้งหมดค่ะ ตัวนี้นะคะก็คืองานตะแกรงฉีกแต่ผลิตด้วยงานโลหะ SS 400 หรือเหล็กดำนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นของ SP 830 ค่ะ ความพิเศษก็คือมีตาขนาดใหญ่ เรียกว่าเป็น Big Size King of Premium ตัวนี้เนี่ยเราก็จะมีในส่วนของการอบสีตัวข้างในก่อนที่เราจะมาทำสีเมทัลลิกสีทองสวยงามตัวนี้นะคะ เราใช้สีฮาโต้บริษัทซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนเทพรักษ์นะคะ แม้แต่โรงงานที่ฮาโต้ก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตะแกรงของเราทำหน้ากากทั้งอาคารมูลค่านะคะ 8 หลักที่บริษัทวันสยามเราก็ดูแลทั้งโปรเจกต์ค่ะ ครบวงจรรวมถึงติดตั้งหน้างานที่นั่นนะคะ มาดู 5 ขั้นตอนการรีโนเวทบ้านอาคารจัดสรรสามารถทำได้หมด ขั้นตอนที่ 1 นะคะ คุณลูกค้าต้องแจ้งความต้องการให้กับทีมวันสยาม เพื่อที่เราจะได้ให้คำแนะนำรูปแบบงานที่เหมาะสมกับการใช้งานเช่นนะคะ งานของคุณมองมูลค่าในการลงทุนการรีโนเวทตรงนี้เป็นส่วนสำคัญ เราจะให้คำแนะนำในวัสดุที่เหมาะสมค่ะ 2 นะคะก็คือในส่วนของการใช้งาน เพราะในส่วนนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับการเลือกใช้วัสดุค่ะ คุณลูกค้าต้องการไปทำประตูเลื่อน ประตูบานเฟียม หรือว่าประตูเปิดเข้าเปิดออก ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเน้นเรื่องของค่าใช้จ่ายในการลงทุนเพื่อที่จะได้ตอบโจทย์ลูกค้าให้ตรงความต้องการนั่นเองค่ะ ในส่วนที่ 3 นะคะ เมื่อเลือกโลหะต่างๆ มันจะมีผลกระทบกับตัวอาคารแบบไหน มีน้ำหนักเบา นะคะเมื่อลูกค้ายืนยันงานนะคะ ว่าจะเลือกแบบใดแบบหนึ่ง เราก็จะสามารถไปเลือกรูปแบบในการทำในส่วนที่ 4 นะคะ เมื่อได้ detail ตรงนี้มา เมื่อลูกค้าเลือกโลหะ ถ้าเป็นงานเหล็กจะต้องทำสีประเภทใดเพื่อให้งานอยู่ได้ยาวนาน ถ้าลูกค้าเลือกเป็นงานอลูมิเนียม ซึ่งมีน้ำหนักเบา ลงทุนครั้งหนึ่งอยู่ได้ตลอดชีพแน่นอน เพราะว่าแผ่นงานตะแกรงฉีก หรือเพิ่มเติมเป็นสแตนเลสนะคะ มันจะอยู่ได้นาน อายุการใช้งานยาวนานตลอดชีพก็ว่าได้นะคะ บอกได้เลยว่าในส่วนนี้เรารับประกันได้ตลอดชีพเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนที่ 5 เราเป็นผู้เชี่ยวชาญโดยตรงมากว่า 10 ปี ซึ่งเป็นทั้งโรงงานผู้ผลิต และมีสถาปนิกวิศวกรออกแบบที่หน้าร้านเราเองครบวงจร รวมถึงทีมช่างที่เราไม่ได้ใช้ศัพท์ภายนอกเลย เพราะฉะนั้นเราจึงรับประกันได้ว่าทุกงานนะคะในการขึ้นงานรายละเอียด detail โครงสร้าง การเก็บงานการเชื่อมการ off ของเราทุกอย่างจะเนี้ยบหมด คุณจะเห็นได้ว่าทุก detail ในการขึ้นชิ้นงานเนี่ยมันจะไม่มีพวกรอยตะขาบต่างๆเนี่ยเราจะเก็บเชื่อมงานให้คุณลูกค้านะคะเห็นไหมคะว่าที่เราขอข้อมูลไปทั้งหมดมีผลดีที่สุดให้กับลูกค้า 99% แต่ถ้าลูกค้าไม่ให้ข้อมูลต่างๆเรามา ซึ่งที่สุดแล้วลูกค้ามักจะวัดกันแค่เรื่องของราคา ปัญหาหลักๆ หลายคนอาจจะมองไม่เห็นเนื่องจากไม่มีผู้เชี่ยวชาญในการให้คำแนะนำถึงข้อดี ข้อเสียเมื่อเราเลือกวัสดุต่างๆ ที่เราจะไปใช้ในงานค่ะ ก่อนที่จะนำมาติดตั้งเราจะมีในส่วนของการผลิตแผ่นจากโรงงาน ถ้าเครื่องจักรไม่ได้คุณภาพมาตรฐานนะคะ คุณลองไปดูว่าโครงการบางที่ใช้ชิ้นงานเหมือนเราแต่งานเขาออกมาเนี่ยเป็นลอนเป็นคลื่น หรือแม้แต่ในช่องรอยตะแกรงคุณจะเห็นได้ว่า CEO สามารถใช้มือนะคะลูบเข้าไปนี่ดึงนะดูนะว่าดึงแล้วตัวประตูเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะคะ มือสามารถลูบได้เพราะมาตรฐาน JS Japan ASTML และ ISO นั่นคือขั้นตอนในการควบคุมนะคะลายผลิตของเราทั้งหมด เพราะที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะค่อนข้าง sensitive และ protect กับผู้ใช้งานซึ่งจะต่างกับข้อกฎหมายประเทศไทยนั่นเองค่ะ บริษัทวันสยามเราจึงให้ detail ในส่วนนี้หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะ ซึ่งถ้าที่อื่นเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน JS ไม่มีการควบคุมเครื่องจักรและบุคลากรนะคะที่ได้คุณภาพ พวกงานตะแกรงที่ทำออกมาตัวนี้มันจะมีพวกรอยเสี้ยนนะคะ คุณสามารถไปดูงานตัวนี้ซึ่งเป็นลายเดียวกันที่ห้างเมกะบางนานั่นเองค่ะ ที่ใช้คลุมอาคารจอดรถหรือ facade อาคารทั้งตึกรวมไปถึงด้านอีเกียนั่นเองก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ SPE 830 นั่นเองค่ะ งานตัวนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเจอกับเจ้าของโปรเจกต์งานหรือเจ้าของงานที่บ้านนี้ค่ะ ลูกค้าบอกว่าขับผ่านที่บริษัทวันสยามของเรามาเป็นปีๆค่ะ แล้วก็เข้ามาดู reference ที่บริษัทเราเข้ามาเยี่ยมชมที่หน้างาน แล้วก็ตัดสินใจค่ะ ที่จะเลือกตัวนี้และเลือกเป็นลายนี้เท่านั้นค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เจ้าของโครงการเนี่ยเข้าไปดูรีวิวของเราทั้งหน้าเว็บไซต์ YouTube ก่อนที่จะตัดสินใจ จนเชื่อมั่นได้ว่าที่วันสยามเราจะสามารถตอบโจทย์งานที่มีคุณภาพของลูกค้าได้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของบ้านนะคะ ซึ่งคุณเจ้าของบ้านให้เกียรติค่ะ ที่จะร่วมตรวจหน้างานนะคะ ซึ่งเจ้าของบ้านชื่อคุณแบงค์นั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณลิส
อลิสอยากจะขอให้แชร์ประสบการณ์ค่ะ ที่ได้มาเจอกับบริษัทวันสยามเรา ซึ่งเป็นชื่อใหม่จากสยามเทเลส ก่อนที่จะเลือกให้เรามาช่วยดูแล ดูอะไรเป็นองค์ประกอบในการที่จะได้มาทำงานร่วมกันบ้างคะเนี่ย
องค์ประกอบแรกเลยนะครับ ก็จะเลือกตะแกรงครับ เป็นตะแกรงที่ชื่นชอบ เป็นทางผ่านกลับบ้านเห็นทุกวันเลยครับ
ก็คือผ่านที่หน้าบริษัท
ใช่ครับ ก็คือสนใจมาก ว่าสักวันหนึ่งต้องออกมาทำเป็นประตูบ้านให้ได้
แล้วก็ได้ทำแล้ว
แล้วก็ได้ฤกษ์ครับ ได้ฤกษ์ตามที่คิดไว้
ค่ะ
สวยงามมากครับ
สวยงามใช่ไหมคะ
ชอบมาก ในส่วนแบบนี้ผมก็จะง่ายๆ แบบที่ผมกำหนดเอง
แล้วพอได้เห็นงานจริง
สวยงามมากตามที่ต้องการเหมือนที่
ประทับ
present ที่หน้าบริษัทเลยครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็มีได้แบบไปดูรีวิวเราจาก YouTube อะไรต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
มีฮะมีดูหลายหลายรีวิวเลยครับ ดูเยอะมากดูจนตาลาย แต่ก็ชอบลายนี้ครับ ลายนี้ <laughs> เป็นอะไรที่ ชอบที่สุด
โดดเด่นเข้ามาในหมู่บ้านนี่คือมองเห็นมาแต่ไกลเลย
<laughs> สีนี่เด่นสุด
สีเด่นสุดเป็นสีทองนะคะ รับทรัพย์นะคะ หลังจากนี้ขอให้
ขอบคุณครับ
อยู่ที่นี่นะคะ เจริญรุ่งเรืองเฮงๆยิ่งๆขึ้นไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณฤทธิ์
ขอบพระคุณที่ให้เกียรติเรา
ขอให้ ขอให้บริษัทคุณฤทธิ์เฮงๆรวยๆร่ำรวยเหมือนกันนะครับ โอเคขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ให้รีวิวนะคะ
ขอบคุณครับ
ก่อนที่คุณจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ สามารถปรึกษาเข้ามาทั้งงานผลิตภัณฑ์ เราจำหน่ายปลีกและส่งผลิตภัณฑ์แผ่นโลหะตะแกรงนะคะ รวมถึงออกแบบติดตั้งงานทุกประเภทของงานโลหะทั้งหมดค่ะ inbox เข้ามาได้ที่ @siam99 หรือเข้าเยี่ยมชมเราได้ที่ www.siamrudi.com ค่ะ วันสยามรู้ลึกรู้จริงและทีมงานคุณภาพ อย่าลืมติดตามเรานะคะ